คนไทยได้อะไรจากอาเซียนบ้าง อาเซียนคืออะไร สำคัญอย่างไรกับเราบ้าง ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับอาเซียนกันก่อน อาเซียนมีชื่อเต็มว่า Association of Southeast ASEAN Nations จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องของความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคมวัฒนธรรม บนพื้นฐานและความเท่าเทียมกัน และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก อาเซียนมีประโยชน์อย่างไร สำคัญกับเราอย่างไร ทำไมถึงต้องรู้ เราลองมาดูกันครับ อาเซียนมีประโยชน์อย่างไร สำคัญกับเราแบบไหน ทำไมถึงต้องรู้ อาเซียนจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนแต่ละประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศได้แก่ ไทย ลาว เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา อินโดนีเซีย เมียนมา สิงคโปร์ และบรูไนดารุสลาม ทั้ง 10 ประเทศเป็นหนึ่งประชาคมอาเซียนได้ประโยชน์อย่างไร เราลองมาดูกันครับ ด้านการเมืองการปกครอง ประชาคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์เพื่อสร้างเขตสันติภาพ อิสรภาพ และความเป็นกลาง มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เสถียรภาพ และสันติภาพของภูมิภาค รวมถึงสร้างกลไกในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี และสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองและความมั่นคงร่วมกัน ความสำเร็จด้านเศรษฐกิจ อาเซียนได้วางรากฐานของการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน หรือ ASEAN Free Trade Area หรือ ASEAN Free Trade Area และการมีความตกลงกันทางด้านเศรษฐกิจในด้านอื่นๆ เช่นการคมนาคม การท่องเที่ยว การเงิน และการลงทุนเป็นต้น ด้านสังคมและวัฒนธรรม อาเซียนมีความร่วมมือกันเป็นจำนวนมากในเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรม ทั้งเรื่องการศึกษา การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สาธารณสุข สิ่งแวดล้อม การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดจากยาเสพติดและโรคเอดส์ รวมถึงการป้องกันภัยพิบัติต่างๆ และโรคติดต่อร้ายแรงด้วย แล้วถ้าพูดถึงประเทศไทยล่ะ ได้อะไรบ้าง ประเทศไทยจะมีการป้องกันความขัดแย้ง และสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อช่วยกันส่งเสริมสันติภาพในภูมิภาค ประเทศไทยจะมีการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นพื้นฐาน จะช่วยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ มากขึ้น ช่วยให้ไทยสามารถแก้ไขปัญหาและความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นให้ภาคส่วนต่างๆของไทย อาทิภาคธุรกิจ เกษตรกร การท่องเที่ยว เริ่มมีการปรับตัวเพื่อรับมือกับเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ตัวเลขการค้าขายสินค้าเพิ่มพูนสูงขึ้น และผู้บริโภคซื้อสินค้านำเข้าที่ถูกลง ช่วยสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศในอาเซียน รวมถึงประเทศไทยด้วย ในภาพรวม ไทยได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากจากความร่วมมือในด้านต่างๆของอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์จากการที่ภูมิภาคมีเสถียรภาพและสันติภาพมากขึ้นในด้านของการเมืองการปกครอง มีการลงทุนที่เพิ่มขึ้น มีการส่งออกไปยังประเทศสมาชิกอาเซียนได้มากขึ้น และมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง นักท่องเที่ยวจะแห่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น รวมถึงการที่ไทยจะสามารถแก้ปัญหาที่มีผลกระทบต่อสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อประชาคมอาเซียนได้เปิดตัวขึ้นแล้ว ประเทศไทยคงมีโอกาสและได้รับประโยชน์มากขึ้นมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับนี้จะช่วยให้เราก้าวไปได้ไกลขึ้น สง่างามและเข้มแข็งขึ้นด้วย We are ASEAN.